วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิวชุดเชื่อมต่อเครื่องจับเวลารูบิกกับเว็บไซต์ cstimer.net ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ทั้งหมดมี 3 ชิ้นครับผมซึ่งบรรจุอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ โดยที่ผมได้ทำการ ทดสอบทุกชิ้นที่วางขายแล้วว่ามันใช้งานได้แน่นอนนะครับ ถ้ามีใครที่ใช้งานไม่ได้สามารถขอเปลี่ยนสินค้าได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับผม
Thairubik.
ก่อนอื่นเลยครับราคาที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือ 300 บาทนะครับผม สิ่งที่จะมีก็คือสาย AUX แจ็คแยก แล้วก็ตัวแปลงจาก 3.5 เป็น 2.5 นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ถ้าใครที่ได้ไปมีรอยแกะสกอตเทปแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ เพราะว่าผมแกะออกมาเพื่อที่จะทดสอบสินค้านะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้บรรจุสินค้าทั้งหมดลงไปในกล่องนี้กล่องเดียวนะครับ เมื่อแกะออกมาครับผม สิ่งที่จะได้ก็คือ สาย AUX นะครับผม 3.5 แบบนี้นะครับ สาย AUX หัว 3.5 แล้วก็ ตัวแปลง 3.5 เป็น 2.5 นะครับ แล้วก็แจ็คแยกไมโครโฟนกับหูฟังนะครับสำหรับคอมที่มีรูเสียบหูฟังแค่รูเดียวนะครับ ซึ่งมันจะใช้งานไม่ได้นอกจากจะต้อง ใช้ตัวแยกนะครับผมแบบนี้ก็จะเสียบอีกปลายด้านหนึ่งเนี่ย เสียบตรงไมโครโฟนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ครับวิธีการใช้งานครับเพื่อนๆก็ถอดไอ้ยางนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ มันก็จะยาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอดฝาออกครับผมแล้วก็ เสียบตรงช่องหูฟังนะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยก็เสียบกับ เครื่องจับเวลารูบิกของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น USIN Timer V2 นะครับ USIN เนี่ยจะใช้ได้หมดเลยทั้ง V1 V2 ผมทดสอบแล้วนะครับ แต่ตัว Speed Stack เนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ยมันไม่ได้ครับผมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครใช้งานได้หรือเปล่านะ แล้วก็ตัว YJ ก็เสียบได้เช่นเดียวกันนะครับ YJ วิธีการครับเมื่อเสียบแบบนี้แล้วนะครับ ใครที่เริ่มต้นใหม่ๆ ก็กดที่ Option แบบนี้นะครับ ตรง Option แล้วก็ตรง Timer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับให้เป็น Stack Match ไม่ว่าจะเป็น USIN หรือว่า YJ ให้ใช้ Stack Match ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดโอเค ก่อนอื่นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้น คำถามขึ้นมาว่าจะให้กดอนุญาตหรือว่าบล็อกนะครับ ให้เพื่อนๆกดอนุญาตนะครับ หรือให้ดูตรงนี้ครับผม มันจะมี รูปไมโครโฟนอยู่ครับ กดลงไปแล้วก็มันจะมี 2 ตัวเลือก อนุญาตกับบล็อก ให้เรากดอนุญาตนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นแบบนี้ จากนั้นก็ เปิดเครื่องได้เลยครับผมนะ เมื่อเปิดเครื่องแล้วถ้ามันไม่ขึ้น 0.00 ให้เพื่อนๆกด F5 ก่อน นะครับ ถ้ามันขึ้น 0.00 ก็ถือว่าใช้ได้ ลองใช้งานดูครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ ส่วนตัวผม YJ USIN ใช้ได้หมดนะครับผม แต่ว่าตัว Speed Stack ใช้งานไม่ได้นะครับผมนะ ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อเครื่องจับเวลารูบิกกับคอม โดยใช้เว็บไซต์ cstimer.net เนี่ย ก็สามารถซื้อสินค้าตัวนี้ไปได้ครับ ราคาเพียง 300 บาท สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ shop.thairubik.com นะครับ หรือ Facebook Thairubik หรือใน Shopee นะครับผมร้าน Thairubik เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม หรือถ้ามีคำถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ